นี้
มาหาอาจารย์
ส่วนมากทุกวันนี้มีแต่อยากรวย
อยากรวยก็มาได้
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้สังคมออนไลน์รู้จักอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเขาหมดหนี้50 ล้านภายในปีนี้เขาจะซื้อเอาผาดให้คันหนึ่ง เขาก็หมดหนี้แล้วเขาก็ไปบอกเพื่อนเขาต่อๆกัน
3 ปีเนี่ยเพื่อนๆทำธุรกิจมึนกันมากกับโควิด
ต้องหนุนดวงก่อนถ้าดวงไม่ดีไอ้ที่ป่วยก็หนักไอ้ที่รักก็จะหน่ายแต่ถ้าดวงดีปั๊บไอ้ที่ป่วยก็หาย
เอาไปเราบ่รวยเทถิ่มซะ บ่ดียี่หลีนี่ให้ตายแท้เลยด่าพร้อมอะไรปอนซ่อนนะครับเอาซะไหมล่ะหรือใครเอาไปแตะแต้มแล้วแตะแต้มบ่อยๆแตะแต้มบ่อยๆจากหน้าดำจะเป็นหน้าใสจากคนที่ไร้เสน่ห์จะเป็นคนมีเสน่ห์จากคนที่อาภัพรักจะเป็นคนที่อุดมไปด้วย สิ่งที่สมหวังทั้งหมดทำไมถึงต้องเอาน้ำมันพระปัจเจก เพราะว่าพระปัจเจกมีมากกว่าพุทธเจ้าและเข้าถึงอำนาจง่ายกว่าพุทธเจ้าเพราะพระองค์อธิษฐานไว้ดังนั้นเปิดโชคเปิดลาภ เปิดมหาเสน่ห์เปิดดวงล้างพลังลบพวกหน้าเศร้าหมองโดนของผัวจะทิ้งเมียจะหย่ามีผัวแล้วอยู่ไม่ได้มีเมียแล้ว มีแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันพวกมีพลังลบในตัวไปสักยันต์ไปรับขันล่างทรงมาแล้วทำไม่ถูกพิธีตั้งศาลไม่ถูกพิธีทำสลักปากหนังแกะสลักต้องธรณี